ลายเซ็นนี้เหรอ รถคันนี้ใช้ฝากระโปรงยี่ห้อ Top Secret จริงๆ ฝากระโปรงคาร์บอนของ Top Secret มีซีรีส์เดียว ก็คือที่ขายตามท้องตลาดเปิดเว็บมาเจอเลยสโมกี้นากาตะคือเจ้าของ Top Secret เขาสร้างรถมาคันหนึ่งเป็น R32 เคยมาในออโต้ซาลอนด้วย เป็น R32 วางเครื่อง R35 ทุกอย่างเป็น R35 เกียร์ R35 เครื่อง R35 ทุกอย่าง R35 หมดเลย แต่อยู่ในกระดอง R32 แล้วเขาเอาฝากระโปรง 32 เนี่ย เอาโหนก R35 มาใส่ ก็คือมองเข้าไปเนี่ยเราเห็นเป็น 32 แต่เป็นโหนก R35 เหมือนบานนี้เลย แล้วเราก็พยายามหา contact เพื่อจะไปติดต่อเขาว่าเราอยากได้ จนมีรุ่นพี่คนหนึ่งเดี๋ยวพี่จะไปออโต้ซาลอนพี่จะไปคุยให้ แล้วเขาไปขอจริงๆสโมกกี้นากาตะเขาสุดท้ายเขาก็ยอมทำให้ครับ ในระยะเวลา 2 ปีที่ผมอยากได้ เขาก็ทำให้บานนี้เป็นบานที่ 2 ในโลกไม่มีอีกแล้ว เงินไทยรวมส่งมาแล้วน่ามัน 200,000 กว่าบาท
ไปเดินเดินหาอะไรเล่นแบบเวลาเหมือนคนไปเดินช้อปปิ้งเนาะก็เดินหาอะไรเล่นๆแล้วก็เอ้ยไปเจอตูด ทำไมตูดมันกว้างๆก็ไปรื้อดูเสร็จเฮ้ย Veilside เราก็เลยใจเออซื้อมาเลยแล้วกันไม่ได้คิดจะทำนะตอนแรกคือตอนแรกกะว่าเออซื้อ33มาขับเดิมๆมาไม่มีอะไรชิวๆได้ part Veilside มาก็เลยเนี่ยครับโครงการไม่มีหรอกครับเอาว่าถามว่าในโลกดีกว่าผมเห็นอยู่มีที่รัสเซีย1คันมีที่ญี่ปุ่น1คันมีที่ไทย1คันแล้วก็หมดแล้วผมยังไม่เห็นอีกเลยมันเหมือนสัตว์สูญพันธุ์นะครับกันชนแก้มหาได้แต่ตรงตูดอะหาไม่ได้แล้วตรงตูดคือญี่ปุ่นเขาก็ไม่มีโมแล้วเหมือนกันเพราะโมเก่าเขาก็นั่นอะปี90อะ9เท่าไหร่
ข้าวตำรวจที่ไหนที่ไปถ่าย ตรงโรงแรมสุโขทัยนะ
ความฝันน่ะ ชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าคือความฝัน สิ่งที่คุณน่ะจะต้องทำมันเนี่ยก็คือเดินตามมัน เดินตามฝันมัน แล้วคุณต้องทำมันด้วย มันถึงจะเป็นจริงครับ ไม่งั้นถ้าเราไม่เริ่มนับหนึ่งก่อน มันก็ไม่ถึง10มันจะยากตรงที่หาพวกชุดแต่งมากกว่า เพราะตอนนี้ผมว่าชุดแต่ง ซีเวสหาได้น้อยมากนะครับ ถามว่ายากไหมถ้าใจเราไปแล้วไม่มีอะไรยากหรอกครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Skyline แห่งสยาม รวม Skyline R32 ถึง R34 ที่เยอะที่สุดในประเทศไทย เส้นขอบฟ้าไม่แพ้ใครในโลก